สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเลยจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็มาเตรียมหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อที่จะเอามาเคี่ยน เพื่อที่จะไปเฮ็ดหน่อไม้ซุปเนาะจ้ะเนาะ ขั้นตอนแรกยายก็สิเริ่มเคี่ยนหน่อไม้ซะก่อนนี่ล่ะเนาะจ้ะ ทุกคนก็น่าสิฮู้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ถนัดแบบใดก็เอาแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะ ยายก็สิใช้ส้อมนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เคี่ยนเอา ขูดเอานี่ล่ะจ้ะ มันง่ายดี สะดวกสบายง่ายๆ สไตล์ไผสไตล์มันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดยายก็สิขอโตเคี่ยนหน่อไม้ให้แล้ว แล้วเฮาไปเบิ่งในขั้นตอนต่อไปกันเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่ว่าเคี่ยนหน่อไม้เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยายก็สิเอามาต้มน้ำทิ้งจักน้ำหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แบบว่ากันหาความขมความหยังที่ว่ายังตกค้างอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยายก็สิต้มเอาน้ำทิ้งจักน้ำหนึ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นเฮาค่อยมาต้มน้ำยานางกันเนาะจ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ต้มกับน้ำยานางเลยจ้ะ น้ำยานางยายก็เอายานางกระป๋องนี่แหละจ้ะเนาะ ทางอันต่างแดนมีแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ยายก็สิเอาแบบนี้จ้ะ ง่ายๆ สะดวกสะดวก สบายๆ เนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาหน่อไม้ที่ว่าต้มน้ำหนึ่งแล้วเนาะ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เอามาใส่ในต้มน้ำยานางต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ต้มไว้ให้เดือด ให้น้ำแห้งเหลืออยู่ประมาณพอกะว่าสิซุปได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งหลังจากที่ว่า น้ำเริ่มเดือดเริ่มแห้งแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ตามเบิ่งเลยจ้า พอน้ำยานางเริ่มแห้งดีแล้วจ้ะพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็สิกะให้เหลือน้ำจักหน่อย เพื่อสิเอาไปไว้ซุปเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิได้อยู่ประมาณนี้จ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็เตรียมไปเฮ็ด คั่วพริก คั่วหอม คั่วกระเทียมกันเลยจ้า เนี่ยจ้ะพี่น้อง กะบ่ได้มีหยังมากมายเนาะจ้ะ ยายกะสิใส่แค่พริก มีพริกแดงกะสิใส่แค่พริกแดงเนาะจ้ะ กะสิใส่หอม หัวหอม ใส่กระเทียมจ้ะพี่น้อง แค่นี้ มีแค่นี้ ใส่แค่นี้จ้ะ ยายกะสิคั่วพริกให้สุกให้หอม เดี๋ยวเฮาค่อยมาเฮ็ดซุปหน่อไม้กันต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยจ้า มาจ้าพี่น้อง เฮามาเริ่มมาซุปกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดซุปเห็นจักหน่อย แล้วก็หลังจากนั้นยายก็สิเอาเนี่ยจ้ะ หน่อไม้ที่ยายต้มไว้เนาะจ้ะเนาะ ลงไปจ้ะ แล้วก็เครื่องปรุงนี่ก็บ่ได้มีหยังมากมายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็นี่ล่ะ ยายก็สิใส่หอมหัวใหญ่ หอมแดง แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็ยายก็สิใส่อันต้นใบอีหยังเนาะ บัดนี้เนาะ เขาเอิ้นนี่เนาะ ผักแพว <laughs> นึกก่อนพี่น้องว่าสินึกออกบ่ออกเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ ยายก็สิใส่ผักแพวไปนำเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ พวกอันผักเครื่องเคียงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็นี่จ้ะ ข้าวคั่ว แล้วก็ผงนัวเฮา แล้วก็งาคั่วเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาร้า แค่นั้นเองจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้ะ ขั้นตอนนี้ยายก็สิใส่ข้าวคั่วเลยเนาะจ้ะเนาะ ตั้งไปซะก่อนจ้ะ เสร็จจ้ะพี่น้อง <coughs> ตามพวกนี้ลงไปเลย มักน้อยใส่น้อยจ้ะพี่น้อง มักหลายใส่หลาย แล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนนะจ๊ะเนาะ คนเฮามันมักบ่คือกัน สูตรบ่ตายโตจ้ะ เนี่ยจ้ะ ผงนัวเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่หน่อยนัวหน่อย ใส่หลายนัวหลาย น้ำปลาร้าเฮาเลย ซิมเลยจ้ะพี่น้อง ขอเติมปลาร้าจักหน่อย นัวบ่ถึง ตามด้วยตัวนี้ของเฮาเลยจ้ะพี่น้อง หอม พอ เตรียมตักใส่จานเสิร์ฟเลยจ้า
โอเคจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า เนี่ยจ้า ซุปหน่อไม้ของยาย สูตรของยายเองเด้อจ้าพี่น้องจ้า เป็นจั่งใดจ้า น่ากินบ่พี่น้อง สีสันกะออกมาแบบนี้เนาะจ้าเนาะ น่ากินมากๆ เลยพี่น้องจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตอนนี้ยายกะเตรียมข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ กะโอเคเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ยายก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า คันมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า